ผมให้ความรู้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ฟังอยู่นี้แล้วกัน ใครที่เป็นหนี้ที่มีบสยค้ำประกันเนี่ย เวลาคุณเป็นหนี้เสียเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องโดนฟ้องนะ คุณสามารถให้เขาไปเคลมหนี้จากบสยได้เลย แต่ว่าการค้ำประกันหนี้ของบสยมันขึ้นอยู่อยู่กับเงื่อนไขในตอนที่คุณเซ็น เช่นค้ำประกันเงินต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค้ำประกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ตาม บสยเขาจะเอาเงินมาตัดเงินต้นให้คุณ สมมุติค้ำประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะเอาเงินมาตัดเงินต้นให้คุณทั้งหมด ปึ้ง นะครับ แล้วในระหว่างทางที่คุณเป็นหนี้เสียมันก็จะมีดอกเบี้ยที่เกิด อ่ะ คุณก็จะไปชำระหนี้ กับไอ้เจ้าหนี้เนี่ยแค่เฉพาะดอกเบี้ยไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับเขา หลายคนฟังเสร็จโอ้ยกูก็หมดหนี้แล้วสิ ไม่หมดนะครับ เพราะบสยเขามาจ่ายจ่ายหนี้ให้คุณ แปลว่าคุณก็จะไปเป็นหนี้บสยแทน <laughs> นะ แค่นั้นเองนะครับ คุณ Happy Life บอกว่าเงินเดือน ยี่สิบแปดเค มีผ่อนคอนโดอยู่ แต่อยากซื้อบ้านเพิ่มกู้ร่วมกับแฟนจะดีไหมครับ เออ ผมตอบแทนคุณไม่ได้หรอกว่าดีไม่ดีอ่ะ ถ้าเกิดคุณผ่อนไหวก็ ก็ดีครับ เออ ก็มันเป็นทรัพย์สินมันก็ดีอะครับ ผมตอบแทนไม่ได้นะ เออ ก็ดีครับ ดีครับ สร้าง asset สร้าง asset แบบไม่บ้าบอคอแตกอ่ะดี บางคนแบบที่ชอบไปกู้แบบกู้สร้าง คุณต้องรวยด้วยแบบคุณอยากรวยคุณต้องซื้อของต้องกู้นะ คุณกู้บ้านทีละหลัง คุณไม่รวยคุณต้องกู้บ้านหลายๆหลัง และล่าสุดผมมีลูกค้าอยู่รายนึง คุณอู๋จำผมได้ไหม จำไม่ได้ครับ ผมคุยคนเยอะ ผมที่มีคอนโดอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ห้องครับ อ้าวเหรอครับ แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะครับ เออผมก็พยายามผ่อนไม่ให้เป็นหนี้เสียจนตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ซึ่งคุยกับผมมาสองปีแล้ว ถ้าเกิดเขาหยุดผ่อนนี้ป่านนี้เขาก็เก็บเงินได้เยอะแล้วนะ เพราะว่าผมแนะนำเขาว่าถ้าคุณเนี่ยไปซื้อคอนโดเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ คุณไม่ ไม่มีปัญญาผ่อนได้แน่นอน ผมแนะนำว่าปล่อยเช่าแม่งให้หมดเลย ปล่อยเช่าแบบต่ำกว่าราคาตลาดแม่งทุกห้องเลย แล้วเก็บเงินสดไว้ เพราะสุดท้ายคุณไม่รอดอยู่ดี จริงๆ ยังไงก็ไม่รอด <laughs> เพราะว่ากู้มาเกินราคาตลาดขายก็ขายไม่ได้ ยังไงก็ไม่รอดนะ เก็บค่าเช่าแม่งกินยาวไปเลย แล้วหักดิบไปเลย ยอมโดนฟ้องล้ม เพราะคุณก็คิดในใจว่า ไอ้ห่านี่แม่งแนะนำอะไรของ ของมึงวะเนี่ย กูไม่อยากโดนแบบนั้น กูต้องฝืนให้ได้ถึงที่สุด สุดท้ายก็ฝืนไม่ได้อยู่ดี เชื่อผมเถอะ นะ ฝืนไม่ได้อยู่ดี คุณพี่ปรางเป็นคนค้ำรถยนต์ค่ะ แล้วเขาไม่จ่ายตอนนี้โดนตามแล้วค่ะ เออ ก็โดนตามนะครับ ถ้าเป็นคนค้ำก็โดนไปด้วยนะฮะ ต้อง ต้องระวังนิดนึงนะ ถึง ถึงบอกว่าอย่าไปค้ำหนี้ให้ใครนะครับ คุณแดดดี้บอกว่าไม่จ่ายมาเลยได้ไหมครับบัตร ถ้าพี่ใจถึงอ่ะ พี่ก็ไม่ต้องจ่ายของผมอ่ะ <laughs> แบบผมอ่ะ ผมทำ TikTok อะผมคนเข้ามาด่าผมเต็ม ภูมิใจมากเลยเนอะ ที่ไม่จ่ายหนี้เขาอะไรอย่างเงี้ย แม่งมึงไม่เป็นอย่างกู มึงก็ไม่รู้หรอก <laughs> ตอนที่กูเป็นหนี้แล้วกูไม่มีปัญญาจ่ายเขาเนี่ย มึงก็ไม่รู้หรอกว่ากูจะเป็นจะตายขนาดนั้น กูต้องเอาเงินไปจ่ายทำห่าอะไร มึงบ้าหรือเปล่า คือผมเกลียดมากเลยคนพวกเนี้ย คือมึงไม่เคยรู้หรอกว่าสถานการณ์เขาลำบากแค่ไหน ที่เขาไม่จ่ายเนี่ย ไม่ใช่เขาแบบมีตังค์แล้วเขาไม่จ่ายนะ สถานการณ์เขาลำบากเขาถึงไม่จ่าย นะ เพราะไอ้คนที่ชอบพวกวิจารณ์แบบเนี้ย มึงไม่รู้มึงไม่ต้องมาวิจารณ์หรอก <chuckles> ผมเคย ผมชอบเขียนเข้าไป มึงไม่รู้เรื่องมึงไม่ต้องคอมเมนต์หรอก แต่ว่ามาว่าผมได้ตอนเนี้ยว่า เออ คือ คือมีตังค์แล้วแต่ก็ยังไม่จ่าย ก็จะจ่ายทำไมล่ะครับ ก็อายุความมันหมดไปแล้วอะ จะไปจ่ายทำไมอะ อืม คุณนำชัยบอกว่าเป็นหนี้อะไรเนี่ย สิบกว่าปีเพิ่งมีคนซื้อหนี้ติดต่อมาจะฟ้องเจรจาปิดไม่ยอมทำไงดี เป็นหนี้สิบกว่าปีหมดอายุความไปแล้ว คุณไม่ต้องไปจ่ายมันแล้ว ให้มันไปฟ้องเลยครับ บอกแม่จริงให้ไปฟ้อง <chuckles> ถ้ามันฟ้องเสร็จอายุความขาดนะครับ คุณติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า ผมบอกเลยนะ จดไว้เลยนะครับ แล้วโทรไปมันเป็นเบอร์ออฟฟิศผมนะ อ่า แล้วเดี๋ยวผมเขียนคำให้การคุณไปยื่นที่ศาลนะ ชนะแน่นอนนะ คุณแพนด้าว่าหนี้บัตรเครดิตอายุความกี่ปี อายุความคือหลังจากที่คุณไม่จ่ายแล้ว สอง ปีเขาต้องฟ้องครับ ถ้าเขาฟ้องหลังจาก สอง ปีแล้วก็ต้องไปสู้ในศาลฮะ ให้ศาลยกฟ้องครับ คุณวิจิตราขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้ครับผม คุณมา มาลีบอกว่า ไลน์ บี เค โทรมาแต่ละสายพูดจาแย่มากจนปล่อยไม่จ่ายเลยค่ะ เออ ก็ส่วนใหญ่หลายคนที่พูดจาไม่ดีอ่ะ เอ่อ ก็ไม่อยากจ่ายแม่งเลยนะ เออ ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ คุณเจ๊กิมบอกว่าเขาเป็นหนี้บัตรมาก่อนคบกันค่ะ เขาเป็นหนี้น่าจะปี หกสิบ แต่เพิ่งมาคบกันตอนปี หกสาม มาจดทะเบียนปี หกหก แต่เขาเพิ่งมาโดนฟ้องศาล อ๋อโอเควันนั้นก็อาจจะผมก็คือต้องไปเคลียร์ตรงนั้นน่ะ เพราะว่าถึงจะเป็นหนี้มาก่อน แต่ว่าทรัพย์สมบัติเนี่ยมันมาสร้างร่วมกันไง เขาถือว่ามาสร้างร่วมกันไงครับ แต่อย่าเพิ่งไปซีเรียสเลยพี่ คือหย่าแล้วก็คือหย่า เอาเป็นว่าโอกาสหลุดก็มีแหละ เอางี้แล้วกัน อย่าเพิ่งไปซีเรียส เขาไม่สนใจหรอกมีหนี้มาก่อนหรือมีหนี้มาหลัง เขาสนใจว่ามีทรัพย์สินมาได้มาร่วมกันน่ะ ได้ทรัพย์สินมาร่วมกัน แล้วเราหย่าแล้วก็แบ่งทรัพย์สินก็มีโอกาสที่จะไม่โดนครับ ส่วนใหญ่มันก็ไม่เอาหรอกพี่ เออ นะครับ เอาเป็นว่ามองโลกในแง่ดีไว้ก่อนนะ ผมก็ตอบแบบฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะ แต่ในแง่ข้อกฎหมายมันก็เอาได้ไงครับ คุณยามเย็นลมโชยมาพาลูกโป่งแกว่ง บอกว่าเห็นข่าวธนาคารยึดทั้งบ้านทั้งรถหนี้เสียเยอะแยะ แต่ไม่เห็นมีหลุดทรัพย์ราคาดีมาขายประชาชนทั่วไปบ้างเลยครับ เขาก็ไปขายถูกทำไมล่ะครับ เออ เขาก็ไม่ขายถูกหรอกครับ คุณพรุ่งบอกว่าไม่มีเงินจะกินข้าวจะจ่ายหนี้ทำไม เอาชีวิตให้รอดก่อนเถอะ ก็จริงปะล่ะ เออ คุณอู๋ร้อยศพเป็นหนี้บัตรกุศลมา สิบเอ็ด ปีมีไหมครับที่เขาไม่ฟ้องมีบางทีก็หลุด คุณยินดีด้วยครับ เงินเกษียณตอน ห้าสิบห้า จากบริษัทจะโดนอายัดไหมครับเฮีย คือเงินเกษียณเนี่ยถ้าเกิดคุณโดนคำมีฟ้องมีคำบังคับคดีออกมาแล้วอะแล้วคุณได้เงินปลดเกษียณออกมาปุ๊บคุณรีบมาถอนออกเลยสิครับคุณจะเก็บไว้ทำไมล่ะครับถอนออกเลยครับแล้วไปใส่บัญชีคนอื่นไว้ก่อนครับเออได้ญาติพี่น้องไปเปิด เอ ที เอ็ม กดแล้วแล้วก็เราก็ถือไว้แทนแล้วก็คุณได้เงินปลดเกษียณออกมาเป็นก้อนนะคุณก็ย้ายบัญชีไปเลยครับอย่าเอาเงินดองไว้ครับเดี๋ยวมันมาอายัดแต่ถ้าเกิดคุณโดนอายัดก่อนแล้วอ่ะ Provident Fund Provident Fund อะไรทั้งหลายที่เวลาที่คุณปลดเกษียณแล้วได้อะเขายึดหมดเลยนะเขาจะเหลือทอนไว้ให้คุณแค่ สามแสน นะสมมุติคุณตั้งได้ทั้งหมด หนึ่งล้านบาทเขาจะเอาไปเลย เจ็ดแสน นะเขาจะคืนคุณแค่ สามแสน คือหลักการเนี่ยนะฮะไอ้เงินประเภทเนี้ยนะครับเงินค่าตอบแทนเงินค่าสะสมบำเหน็จบำอะไรพวกเนี้ยเขาจะยึดไปเลยแต่เขาจะเหลือให้คุณ สามแสน แต่ถ้าเกิดคุณได้แค่ สามแสน เขาก็ยึดคุณไม่ได้ ถ้าเกิดคุณได้ สามแสนห้าหมื่น เขาก็ยึดคุณได้แค่ ห้าหมื่น แต่ถ้าคุณได้แค่ สองแสนห้าหมื่น เขาก็ยึดคุณไม่ได้ คือพูดง่ายมันมีกรอบไว้ที่ สามแสน อ่ะต่อมานะครับ ผมตอบใน TikTok นิดนึงแล้วกัน คุณอ้อนบอกว่าตอนนี้ปรับโครงสร้างหนี้ที่แซมที่เกิดจากส่วนต่างขายทอดตลาดเกินล้านผ่อนไม่ไหวกูโดนฟ้องล้มละลาย เออก็มีโอกาสมีโอกาสครับ ไม่มีวิธีแก้ไขหรอกคุณอ้อนต้องคุยกับเขาจริง เพราะว่ามีโอกาสเพราะว่าแซมมันเป็นสินเป็นหน่วยงานรัฐด้วยมันมันตัวฟ้องล้มเลยแหละ ก็มีโอกาสต้องค่อยๆเจรจาค่อยๆเจรจา มันตอบไม่ได้จริง แต่ว่ามันจะมีอายุความหลังคำพิพากษา สิบ ปีบีบอยู่นะครับ ตรงนั้นนะต้องระวังนิดนึง ต้องเจรจาอย่างเดียวนะครับ คุณหนุ่มปราจีนหรือว่ารบกวนสอบถามครับ เป็นหนี้บัตรเครดิตธนาคารฟ้องเราต้องไปศาลไหม ก็คือผมจะให้หลักการง่ายๆนะฮะเหมือนพูดเหมือนทุกครั้งแหละคือว่าถ้าคุณจ่ายไม่ไหวคุณจะไปศาลก็ไม่มีประโยชน์ คุณจ่ายไม่ไหวคุณไปศาลก็ไม่มีประโยชน์นะ ก็ปล่อยไปนะครับ ปล่อยไปนะแค่นั้นเอง ถ้าคุณคิดว่าจ่ายไหวคุณก็ไปคุณก็ไปศาลไปเจรจาเขา แต่วันที่คุณไปศาลไปเจอทนายความเจรจาไปก็มีประโยชน์อีก เพราะว่าทนายความมันเอ่อมันไม่มีอำนาจตัดสินใจนะครับนะแต่จริงควรจะต้องเจรจากับเจ้าหนี้คือธนาคารโดยตรงนะครับ ก่อนที่จะขึ้นศาลให้จบก่อน ถ้าจ่ายไม่ไหวก็ไม่ต้องไป ถ้าจ่ายไหวก็ไปนะครับ คุณโซดาสวัสดีครับ คุณมู่หลานสวัสดีครับ คุณที่ว่าบอกตอตอชัดมากอ๋อ คุณเจอว่าเรามีเงินเดือน สามหมื่น แต่บริษัทหัก หนึ่งหมื่น โดนอายัดเงินเดือนเราจะเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ อ๋อ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าถ้าตามหลักอ่ะ มันก็อาจจะหักคุณหมื่นนึงอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยสมมุติว่าถ้ามันมาหัก เอาเป็นว่า พูดตรงๆเลยนะ ไอ้กรณีของคุณเจริญเนี่ย ผมก็ยังไม่มีอะไรที่แบบ confirm นะว่า เงินเดือน สามหมื่น แต่มีหนี้กับบริษัทตัวเองโดนหักไปแล้วหมื่นนึง แล้วถ้าก็เหลือ สองหมื่น แล้วถ้าโดนอายัดบัญชีเงินเดือน มันจะอายัดกูยังไงวะ อันนี้ผมก็ตอบฟันธงให้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันต้องให้กรมบังคับคดีมันพิจารณา แต่ถ้ามันบอกว่า เฮ้ยไม่เกี่ยวนะ ฐานเงินเดือนคุณจริงๆ สามหมื่น เนี่ย คุณจะโดนหักจากใครผมไม่สนนะ ผมก็จะหักคุณในส่วนที่เกิน สองหมื่น คือ หมื่นหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณจะเหลือเงินกินใช้แค่หมื่นเดียวเนี่ย มันก็ไม่พอกินพอใช้หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริง คุณก็ยังสามารถที่ไปคุยกับเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีได้นะครับ ไปคุยกับเขาได้นะครับ คุณวิภาบอกว่านะครับ คุณวิภาใน TikTok บอกว่าไม่มีเงินจ่ายหนี้กำลังโดนฟ้อง มีคอนโดหนึ่งหลัง ไว้อาศัยทำไงไม่อยากให้ยึดค่ะ ไม่ทำไม่ได้ <laughs> คือ คือถ้าเอาง่ายๆนะ คือถ้าพี่ไม่มีเงินไปจ่ายเจ้าหนี้เขา แล้วเรามีคอนโด ทำยังไงให้เขาไม่มายึด มีอยู่สองอย่าง เอาเงินไปจ่ายหนี้เขา ด้วยวิธีการปรับโครงสร้างหนี้ ประนอมหนี้ ทำไงก็ได้จ่ายประวิงเวลานะครับ สอง เอาคอนโดออกไปเลยครับ ญาติพี่น้อง ถ้ามี ถ้าเป็นไปได้นะครับ ซื้อตัดออกไป โอนให้ญาติพี่น้อง หรืออะไรก็ตาม คือเปลี่ยนชื่อจากชื่อคุณเป็นชื่อคนอื่น แล้วคุณก็ไปอยู่ตรงนั้นก็ได้ แต่อันไหนมันทำยากทำง่ายกว่ากัน ก็ไปพิจารณาเอง แต่นี่คือหลักการนะ ไม่อยากให้เขามายุ่งกับทรัพย์เรา เราก็ต้องไปคุยกับเจ้าหนี้ นะ ถ้าคุยกับเจ้าหนี้จบ ก็ปรับโครงสร้างแล้วก็ผ่อนกันไป แต่สุดท้ายถ้าเกิดเราเอาไม่อยู่ มันมีสิทธิ์มายึดคอนโด ก็เอาคอนโดออกไปก่อนดีกว่าไหม เออ แต่ว่าการจะเอาคอนโดออกก่อนเนี่ย คุณต้องเอาออกก่อนโดนโนติสนะครับ ไม่งั้นคุณผิดนะ เออ คุณหนุ่งหนิงบอกว่าเป็นหนี้ธนาคารแต่มีบสยค้ำชำระไม่ไหว การให้หนี้ไปที่บสยแต่ธนาคารคิดส่วนต่าง ดอกเบี้ยเพิ่มระหว่างช่วงที่ไม่ได้ชำระ เพราะบสยชำระคืนแต่ต้น ดอกเบี้ยส่วนต่างนั้นต้องเจรจาจ่ายไหมคะ ต้องเจรจาครับ ต้องเจรจาครับ ก็เจรจาได้ไม่มีปัญหาหรอก เพราะดอกเบี้ยมันเป็นแต่ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยมันไม่เกิดดอกเบี้ยซ้ำแล้วนะ ดอกเบี้ยมันไม่มี มันไม่มีชีวิต คือพูดง่าย ดอกเบี้ยมันไม่มีชีวิตแล้ว เพราะมันไม่มีเงินต้น <chuckles> แต่ถ้าเกิดมันเหลือดนต้นดิ ไอ้เงินต้นมันจะมีดอกเบี้ยผลิออกมาได้ แต่ถ้าดอกเบี้ยมันก็อยู่แค่นั้นแหละ อันนี้เจรจาไม่ยากแล้วครับ ต้องเจรจาครับ ต้องเจรจาดอกเบี้ยส่วนต่าง อ่ะ ผมให้ความรู้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ฟังอยู่นี้แล้วกัน ใครที่เป็นหนี้ที่มีบสยค้ำประกันเนี่ย เวลาคุณเป็นหนี้เสียเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องโดนฟ้องนะ คุณสามารถให้เขาไปเคลมหนี้จากบสยได้เลย แต่ว่าการค้ำประกันหนี้ของบสยมันขึ้นอยู่ อยู่กับเงื่อนไขในตอนที่คุณเซ็น เช่น ค้ำประกันเงินต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค้ำประกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ตาม บสยเขาจะเอาเงินมาตัดเงินต้นให้คุณ สมมุติค้ำประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะเอาเงินมาตัดเงินต้นให้คุณทั้งหมด ปึ้ง นะครับ แล้วในระหว่างทางที่คุณเป็นหนี้เสีย มันก็จะมีดอกเบี้ยที่เกิด อ่ะ คุณก็จะไปชำระหนี้กับไอ้เจ้าหนี้เนี่ย แค่เฉพาะดอกเบี้ย ไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับเขา หลายคนฟังเสร็จ โอ้ย กูก็หมดหนี้แล้วสิ ไม่หมดนะครับ เพราะบสยเขามาจ่าย จ่ายหนี้ให้คุณ แปลว่าคุณก็จะไปเป็นหนี้บสยแทน <chuckles> นะ แค่นั้นเองนะครับ คุณเจ๊กิมบอกว่าแต่สินสมรสไม่มีค่ะ พี่มีรถหนูอะไรเนี่ย อ๋อ งั้นก็ไม่เป็นไรแล้วสิครับ ก็จบครับ รถไม่ต้องกลัวเลยครับ ถ้างั้นน่ะ ผมคิดว่ามีอสังหาริมทรัพย์มีอะไรอย่างงี้ ถ้าพี่เจ๊กิมปากน้ำโพไม่มีทรัพย์อะไรแล้ว มีแต่รถมันไม่มีปัญหาเลยครับ สบายๆเลยครับ คุณนุดาบอกว่าใช่ค่ะ เจอมาจนอยากขับรถไปชนกับสิบล้อให้รู้แล้วรู้รอด โอ้ใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งคิดสั้น อนาคตยังอีกไกล คุณติงต้องเหรอ ผิดชำระบ้าง ผ่อนจ่ายบ้าง เกินห้าปีหมดอายุความหรือยังครับ ถ้าเกิดคุณ คุณผิดชำระบ้าง ผ่อนจ่ายบ้างไม่ได้ เขาจะนับ เขาจะนับจากที่คุณไม่จ่าย จ่ายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย นับไปเลยอีกห้าปี อันนี้คือสัญญาหนี้เงินกู้ใช่ไหม ไม่ใช่จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง แต่เขานับครั้งสุดท้ายที่คุณจ่าย อ่า นะครับ อายุความอ่ะ คุณสับสิริ สัพพสิริบอกว่าสวัสดีครับคุณอู จะเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับ ยู โอ บี แต่บริษัทที่ติดต่อด้วยบอกว่าต้องจ่าย เอ่อ เต็มอย่างเดียวไม่ยอมปรับโครงสร้างหนี้แบบนี้เราติดต่อทาง ยู โอ บี โดยตรง พี่อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ อืม อยู่เฉยๆ ไม่ก็ทำจดหมาย ทำส่งอีเมลไปหา ยู โอ บี บอกว่าไอ้บริษัทที่คุณจ้างมาทวงหนี้นี่แม่งบ้าหรือเปล่า เออ ไม่มีช่องยืดหยุ่นเลยนะ ก็ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบครับ ดอกเบี้ยบ้านจะมีโอกาสลดไหมครับ ลดครับ ปีนี้ยังไงก็ลดครับ น่าจะลดนะครับ ใน TikTok นะ บอกว่า คุณ เจ ดับเบิลยู หยุดจ่ายหนี้ โอ ดี กสิกรมาจะหกเดือนแล้วครับ รอฟ้องไม่ทราบแบงก์จะ เอ่อ จะฟ้องล้มละลายไหม ไม่ฟ้องล้มละลายหรอก เขาก็ฟ้อง ฟ้องแพ่งธรรมดาก่อนล่ะครับ ยังไม่ฟ้องล้มละลายหรอกครับ หนี้ล้านสาม อ๋อครับ ยังไม่ฟ้องล้มหรอกครับ ก็ฟ้องแพ่งธรรมดานี่แหละครับ คุณทองสอนยุ้ยบอกว่าโดนมิจฉาชีพเอาตังไปหมดแล้ว ตอนนี้กำลังจะปล่อยทั้งบัตรทั้งสินเชื่อค่ะ โอนทรัพย์สินเป็นชื่อแม่หมดก่อนปล่อยให้เป็นปัญหาเขาจะตามยึดทรัพย์แม่คืนไหม จริงๆตามหลักการน่ะ ถ้าเกิดคุณโอนทรัพย์สินออกก่อนโนติส คือโนติสก็คือจดหมายบอกเลิกสัญญา ยังไงก็ไม่ผิดหรอก แต่ถ้ามันจะฟ้องก็ค่อยไปสู้กัน ผมก็ไม่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ แต่ถ้าตามหลักการน่ะ คุณเอาทรัพย์สินออกก่อนโนติสอะ ยังไงก็ไม่ผิด คุณรอนบอกว่าถ้าเราต้องการสินเชื่อทางแบงก์ แต่เรามีสกอร์ จี จี สามารถกู้ได้ไหมครับ มันก็แล้วแต่นโยบายของแต่ละที่นะฮะ เออ แล้วแต่นโยบายของแต่ละที่ฮะ คุณรอนบอกว่าตอนนี้เป็นหนี้อยู่ประมาณล้านต้นๆครับ บัตรเครดิตล้วนๆ คือแปลว่าคุณเนี่ยมีภาระหนี้เยอะ สกอร์คุณเลยไม่สวยนะ คุณต้องลดหนี้ลงครับ สกอร์ถึงจะสวยครับ คุณมาลีนะฮะบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์อู แล้วในเคสที่ตั้งใจชิ่ง หนี้บัตรหนี้โลนไม่มีทรัพย์สิน แต่ถ้าผ่านไปสักห้าปีแล้วเราอยากจะชำระหนี้ ไม่ทราบว่าหนี้ที่จะต้องจ่ายจะเจรจาเฉพาะเงินต้นได้ไหม หรือจะต้องรวมดอกเบี้ย เอาง่ายๆนะ ถ้าเกิดทำกรณีแบบที่คุณมาลีบอกเนี่ย คือพูดง่ายๆคือชักดาบไปเลย แล้วไม่มีทรัพย์สินอะไรหายเงียบไปเลย ห้าปีเนี่ย ผมเนี่ยได้รับการเสนอ haircut เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาแล้วครับ บอกได้เลยครับ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สบายๆเลยครับ คุณเฉลิมพลว่าเจ้าหนี้ที่มาฟังตอนนี้จะหาวิธีแก้ทางไหมครับ มันจะหาวิธีแก้ทางไง มันก็ มันก็ มันเป็นหลักการนะครับ ไอ้วิธีการที่เจ้าหนี้มันมาแบบเนี้ย มันเป็นหลักการมานานแล้ว แต่มันจะมีนโยบายปรับเปลี่ยนไปนิดนึง แต่ว่าใน ในแง่ข้อกฎหมายอ่ะ มันแก้ไม่ได้ครับ แต่อย่างสมมุติว่าถ้าเขาบอกว่า เฮ้ย กลัวลูกค้าโอนทรัพย์หนีออกก่อน ก็รีบยื่นโนติสดิ นึกภาพออกไหม นั้นมัน มัน มันแก้ทาง มันไม่ มันไม่ต้องแก้ แบงก์มันรู้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าแบงก์มันอืด <chuckles> มันช้า แบงก์มันช้า ถ้ามันแก้ทางทันผมก็หมดทางทำมาหากินแล้วนะครับ เพราะว่าผมเจรจาหนี้ให้ลูกค้าอยู่ คุณเจ๊กิมบอกว่าแต่สินสมรสไม่มีค่ะ ตอนนี้มีแค่รถยนต์หมดงวดเดียว ก็นั่นแหละไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรหรอก รถมันไม่ต้องต่อให้รถเป็นหนี้พี่โดยตรงมันยังไม่มาเอาเลย ไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่ มันไม่มาเอาหรอกครับ คุณนพคุณบอกว่าสวัสดีครับพี่ ผมรอยื่นกู้บ้าน พฤษภารอดอกเบี้ยลงด้วยครับ ขอให้ผ่าน อ่าครับ ผมว่าน่าจะประมาณกลางปีอะครับ น่าดอกเบี้ยลงนะครับ หนี้ที่เคยโดนฟ้องแล้วเกินสิบปี เจซื้อหนี้มา ฟ้องแล้วเกินสิบปีเหรอ ทวงแล้วบังเอิญว่าไปจ่ายก้อนหนึ่ง แต่เมื่อปีที่แล้ว อย่างนี้ถือว่าอายุความเริ่มต้นใหม่ ไม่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  ถ้าฟ้องแล้วเกินสิบปี ก็แปลว่าพิพากษาไปแล้ว คืออย่างนี้นะครับ คุณชาเชอรี่ไปเช็คดูนะครับว่ามันพิพากษาไปเมื่อไหร่ ถ้าพิพากษาไปเมื่อไหร่เนี่ย ไปดูคดีแดง หมายเลขคดีแดง นับไปสิบปี ถ้าภายในสิบปีเนี้ย เขายึดทรัพย์อะไรคุณไม่ได้แล้วอ่ะคุณคือพูดง่ายเขาไม่เจอทรัพย์คุณแล้วในในสิบปีหลังคำพิพากษานะในสิบปีหลังคำพิพากษาเขาไม่เจอทรัพย์คุณแล้วเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ยึดอะไรแล้วเขาหมดหมดอำนาจในการยึดแล้วเพราะว่าศาลเขาให้อำนาจสิบปีในการสืบทรัพย์มึงยังมึงยังตามไม่เจอเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเชอรี่ไม่ต้องจ่ายแล้วขาดอายุความในการบังคับคดีแล้วครับไม่ต้องไปจ่ายแล้วครับฟันธงเลยครับถ้าหนี้ที่ฟ้องเกินพิพากษามาแล้วเกินสิบปีนะครับฟันธง คุณวิทิตบอกว่าสวัสดีครับถ้าเราผ่อนคอนโดไม่ไหวจริงๆแล้วยอมปล่อยให้ธนาคารยึดไปปัญหาทุกอย่างจะจบไหมครับและจะมีผลกระทบต่อการให้สินเชื่ออื่นที่เรารับผิดชอบอยู่ไหมครับอ่ะโอเคถ้าเกิดคุณผ่อนคอนโดไม่ไหวปล่อยให้เขายึดไป ปัญหาที่ตามมาคือไม่มีหรอกปัญหาที่ตามมาคือก็คือเขาก็ยึดก่อนที่เขาจะยึดเขาต้องฟ้องคุณก่อนพอเขาฟ้องคุณเสร็จเขายึดไปขายทอดตลาดยึดขายทอดตลาดได้ราคาเท่าไหร่เอาไปหักหนี้ที่คุณเกิด หนี้ที่เกิดคืนทั้งต้นทั้งดอกตามคำพิพากษา เช่นเป็นหนี้อยู่ล้านห้าดอกเบี้ยล่อไปสองล้านดอกเบี้ยเป็นสองล้านดอกเบี้ยห้าแสนเงินต้นล้านห้าขายคอนโดได้แค่ล้านเดียวเท่ากับว่า คุณเป็นหนี้เขาอยู่เหลืออยู่อีกหนึ่งล้านอ่าอันนั้นเขาก็มาตามสืบทรัพย์กับคุณต่อนะครับนี่คือปัญหานะถ้าคุณมีทรัพย์สินอะไรต่างๆนานาที่เกิดขึ้นมาหลังจากนั้นอีกประมาณไม่เกินสิบปีหลังคำพิพากษาเขาก็ยึดหมดเพราะถือว่าคุณยังเป็นหนี้เขาอยู่ นะครับนี่คือปัญหา แต่ว่าได้คำถามที่ต่อมาว่าถ้าเกิดมีบัตรเครดิตหรืออะไรเงี้ยไม่เกี่ยวบัตรบัตรเครดิตคุณยังใช้หนี้อยู่ปกติคุณก็ใช้ใช้คุณใช้ได้ปกติก็ใช้ไป ไม่เกี่ยว นะครับไม่เกี่ยวกันนะเออไม่งั้นเจ้าของบัตรบอกเอ้ยเกี่ยวอะไรวะที่มึงจะมายกเลิกบัตรกูบ้าป่ะเนี่ย มึงเป็นเจ้าหนี้คอนโดมึงมายุ่งเลยกับบัตรเครดิตกูเนี่ย ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวนะครับประมาณนี้นะครับเราควรเคลียร์หนี้บางส่วนก่อนยื่นกู้แบงก์คุณควรปิดบัตรไปเลยครับบัตรคุณเยอะเกินไปอะครับปิดบัตรเลยครับ คุณมูลมิมบอกว่าฟ้องแล้วลดยอดให้ได้บ้างไหมคะได้ครับโดนพิพากษายังลดให้ได้เลยครับหลังพิพากษาก็ยังลดให้ได้เลยครับมันลดได้หมดแหละครับขึ้นอยู่กับเราจะเจรจาครับ โอเคงั้นผมไปแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ที่มาฟังไลฟ์ผมกันวันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับพี่รันบอกสวัสดีขอบคุณครับสวัสดีครับ